สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการของช่อง Me ซะป๊ะอย่างเป็นทางการครับผม วันนี้เข้าป่าไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับนะตั้งแต่เช้ามืดแล้วแล้วเราจะออกบ้านปุ๊บมันก็ตก พอเราอยู่เฉยๆมันก็หยุดนะครับพอเราจะออกบ้านอีกมันก็ตกอีกโอ้ก็คงไม่ต้องทำอะไรครับผมเลยมีความคิดว่า ถ้าฝนมันหยุดเนี่ย ผมจะขนดินนะครับผมมาใส่ตรงห้องที่เราปล่อยไว้โล่งๆกันเนาะที่เราจะทำงานกันแล้วถ้าฝนมันตกเราจะปลูกผักครับซึ่งผมเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะมาก ผมเป็นคนที่ชอบสะสมเมล็ดพันธุ์มานานมากเนาะผมสะสมมาเรื่อยๆปลูกแล้วก็เก็บพันธุ์ปลูกแล้วก็เก็บพันธุ์บางทีก็แจกจ่ายบ้างนะครับแล้วมันก็มีมาช่วงปีสองปีหลังๆที่ผมไม่ได้ปลูกไม่ได้เพาะพันธุ์อะไรเลยมันก็เลย เมล็ดมันจะหมดอายุเนาะกลัวว่ามันจะหมดอายุผมก็เลยจะเอามาปลูกวันนี้ให้หมดนะครับซึ่งเราไม่คาดหวังว่ามันจะขึ้นทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นเมล็ดเก่าแต่เราจะปลูกให้หมดที่เรามีอยู่นี้นะครับมันก็มี ผักกาดวาซาบินะครับผักกาดวาซาบินี่กลิ่นมันจะฉุนเหมือนวาซาบิเลยนะครับเนาะตอนนั้นเขยญี่ปุ่นมาเที่ยวที่หมู่บ้านของ Me ซะป๊ะก็ลองเอาให้กินดูเขาชอบใจมากครับเขาขอเมล็ดพันธุ์ไปด้วยนะครับเนาะ แล้วก็มีมะละกออันนี้น่าจะเป็นมะเขือ มะเขือม่วงนะครับดอกเทียนซ้อนคละสีครับกระเจี๊ยบเขียวอัญชันครับผมดอก Morning Glory อันนี้กระเจี๊ยบขาวครับผมต้นชมจันทร์มะละกอครับน่าจะเกินสองร้อยต้นครับสำหรับมะละกอแมงลักครับผมสลัด green cos เมล็ดผักชีกระเจี๊ยบเขียวครับ อันนี้เป็นเมล็ดของต้นกะเพราขาวนะครับแต่ว่าผมชอบกะเพราดำมากกว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาก้าของกะเพราดำเนี่ยมาปลูกแต่เมล็ดกะเพราขาวเราก็จะหว่านไปเลยนะครับเนาะถ้ามันขึ้นเราก็จะมีอาหารกินเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เขาเรียกว่าโหระพานะครับผมอันนี้เป็นสโหนสำหรับกินดอกนะครับเอาใส่ ทอดกับไข่เจียวก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปลวกกับน้ำพริกก็ได้ครับ อันนี้คือถั่วพล้าหรือว่าถั่วดาบนะครับบางที่ก็เรียกถั่วอีโต้เนาะฝักเขาจะยาวประมาณนู่นนะครับ ศอกกว่าๆเกือบสองศอกนะครับแล้วก็ผมเพาะไว้เยอะมากแต่ว่าช่วงอย่างที่บอกครับคือผมไม่ได้ปลูกมาประมาณปีสองปีเนี่ยมันก็เลยหายไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเราเหลือเมล็ดอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกต่อมันจะได้มีเมล็ดเยอะๆนะครับ เดี๋ยวถ้าปีหน้าถ้าผมเก็บเมล็ดได้เยอะๆผมจะเริ่มแจกเมล็ด เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าผมหยุดมาประมาณ สองสาม ปีแล้วเนาะเดี๋ยวติดตามชมกันอีกหน่อยว่าถ้าผมมีเมล็ดเยอะแล้วอ่ะเราจะแจกได้เยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าเราก่อไฟอยู่ตลอดตลอดนะครับคุณผู้ชม ควันไฟเนี่ยมันจะขึ้นไปบนไม้ไผ่หรือว่าฟากนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันจะทำให้แมลงหรือว่ามอดอย่างเนี้ยหนีออกไปเนาะมันจะบ่สามารถมากินฟากไม้ไผ่ที่เราใช้ทำหลังคาได้นะครับผมซึ่งมันมีหลายชนเผ่านะครับที่อยู่ในป่าอย่างเงี้ยเปิ้นจะก่อไฟบนบ้านนะครับเพื่อให้ควันนี้ไล่แมลงไล่มอดอย่างมาให้มันกินไม้ไผ่ครับ ฝนตกลงมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม ออกไปทำงานมาได้เนาะเดี๋ยวมันตกเยอะเดี๋ยวอย่าเปียกนะครับแล้วก็ ผมก็เลยไปเอาตะไคร้นะครับมาเพื่อว่าเราจะเอามาซับซับซับแล้วก็แยก แล้วจะเอาไปปลูกนะครับผมเพราะว่ามันสามารถทำในร่มได้เนาะ คุณผู้ชมครับผมนี่คือตะไคร้ทั้งหมดนะครับที่เราได้มาเนาะก็เดี๋ยวผมจะไปปลูกนะครับบางทีผมอาจจะต้องตั้งกล้องไว้ในห้องนะครับแล้วก็ ผมจะออกไปปลูกเพราะว่าตอนนี้ฝนมันยังบ่หยุดจริงนะครับตะไคร้นี่นะครับนอกจากมันจะเป็นเครื่องแกงเป็นพืชผักสวนครัวแล้วเนี่ยมันยังเป็นสมุนไพรด้วยนะครับเนาะ อ่าใช้ในการขับลมนะครับเราก็เอาหัวมันเนี่ยหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอาไปต้มน้ำนะครับเนาะไปต้มกับน้ำเนี่ยเพื่อใช้เป็นสมุนไพรในการขับลมครับถ้าใครชอบหวานก็อาจจะเติมหวานไปเล็กน้อยนะครับเนาะใช้หวานจากธรรมชาติเช่นน้ำผึ้งหรือว่าน้ำอ้อยที่มันแบบผ่านกรรมวิธีนะครับผม จุดนี้จะลงเมล็ดผักชีแล้วก็อ่าเพิ่นฮ้องว่าสลัดนะครับคุณผู้ชมกินคอดเนาะ หมดสภาพแล้วครับเหนื่อยคุณผู้ชม นี่อย่างกินนี่นี่แมลงนี่ ไปไหนไม่ได้นะครับฝนตก ทอดไข่ดีกว่าเออเดี๋ยวไปเก็บยอดชะอมมาทอดไข่ดีกว่าครับ ไปไปไป หมดสภาพแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้คงจะได้แค่เมนูไข่ชะอมนะครับเพราะว่าหมดแรงแล้วแล้วก็ฝนมันตกไปไหนไม่ได้เนาะ มีอยู่สามอย่างครับไข่ชะอมแล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ ส่วนผสมมีสามอย่างนะครับคุณผู้ชมไข่ ซีอิ๊วขาวครับ ชะอม โอ้พลาดแล้วเราบ่มีตะหลิวครับ ถ้าใจทัพพีนี่รับรองว่าไข่เละแน่นอนครับคุณผู้ชม พลาดแล้วบ่มีตะหลิว เละแน่นอนครับงานนี้ ได้อยู่ได้อยู่ครับ ไม่เละไม่เละ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นครับคือว่าเราไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าฝนมันตกเนาะเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดผมก็เลยถือโอกาสเอาตะไคร้แล้วก็เมล็ดพันธุ์ต่างๆมาปลูกมาหว่านนะครับผมเพื่อหวังว่าในอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นอาหารให้เราได้เก็บกินนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อนขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ